เมื่อเกิดเหตุซอมบี้ออกอาละวาดในขณะที่โรงเรียนกำลังจัดกิจกรรมทัศนศึกษา คุณครูพี่เลี้ยงจะมีวิธีป้องกันเด็กอนุบาลจากฝูงซอมบี้ได้อย่างไร ไปรับชมกันครับ เรื่องเริ่มจากเดฟทะเลาะกับซาร่าแฟนสาวของเขา ทะเลาะกันทุกที่ทุกเรื่อง จนสุดท้ายพวกเขาได้เลิกรากัน เดฟจึงต้องออกมาอาศัยอยู่กับพี่สาว พี่สาวของเดฟเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกชายวัย5 ขวบ ชื่อฟิลิปที่ชื่นชอบรถแทรกเตอร์เป็นอย่างมาก และอาหารเย็นที่บ้านฟิลิปมีแต่ของที่ไม่น่ากิน เพราะฟิลิปแพ้ปลา นมวัว ไข่งาดำ และกลูเตน เดฟถึงกับเซ็งอย่างมาก เลยขอออกไปซื้อพิซซ่ามากิน พอเดฟกลับมาก็ได้ยินพี่สาวเล่านิทานให้ลูกฟัง พอฟิลิปหลับ เดฟกลับไปปลุกฟิลิป เพื่อจะให้หลานชายตัวน้อยไปช่วยง้อสาว โดยการจับฟิลิปใส่ชุดดาร์ธเวเดอร์ เมื่อเปิดประตูเข้าไปฟิลิปกลับต้องเห็นภาพที่เด็กวัย5 ขวบไม่ควรที่จะเห็น ซาร่ากำลังมีอะไรกับเพื่อนที่ร่วมงานอยู่ เดฟจึงเดินเข้าไปเคลียร์เพราะเขาตั้งใจจะมาขอซาร่าแต่งงาน จากนั้นเดฟได้พาฟิลิปกลับบ้าน โดยที่มีพี่สาวรออยู่ เดฟก็เล่าเรื่องที่เจอมาให้กับพี่สาวฟัง พี่สาวของเดฟโมโหอย่างมาก ที่ปลุกลูกของเธอให้ไปดูคนมีอะไรกัน พี่สาวของเดฟบอกว่าถ้านายจะอยู่ที่นี่ นายต้องทำงานและดูแลฟิลิป เดฟพาฟิลิปไปโรงเรียน และฟิลิปก็โดนบูลลี่เรื่องกับข้าวที่แม่เขาเตรียมให้ เมื่อเดฟไปส่งฟิลิปถึงห้อง เดฟได้เจอกับครูแคโรไลน์ เขาตกหลุมรักครูแคโรไลน์ตั้งแต่แรกเห็น เขาจึงทำตัวเป็นน้าที่ดี พอถึงตอนเย็นเดฟมารับฟิลิปและได้รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมทัศนศึกษา ผู้ช่วยครูเหมือนจะมีปัญหา เดฟจึงขออาสาไปแทน พอกลับมาถึงบ้านพี่สาวก็สอนให้ใช้ยาเวลาฟิลิปแพ้อาหาร พอถึงวันที่ต้องไปทัศนศึกษา ในรถเต็มไปด้วยเสียงร้องเพลงของเด็กๆ และครูแคโรไลน์ เดฟได้แนะนำตัว และเริ่มร้องเพลงให้เด็กๆ เด็กๆก็ร้องตาม ร้องไห้นะครับ <laughs> พอคณะทัวร์ของเด็กๆ มาถึงฟาร์ม ต้องเจอกับเท็ดดี้ ดาราตลกชื่อดังที่มาถ่ายรายการที่ฟาร์มแห่งนี้เหมือนกัน และได้เริ่มทัศนศึกษากันทำกิจกรรมต่างๆในฟาร์ม ซึ่งฟาร์มก็อยู่ติดกับค่ายทหารที่เป็นสถานที่ทดลองสิ่งต่างๆ และในค่ายมีการแพร่ระบาดเชื้อซอมบี้ ซึ่งพวกเด็กๆไม่รู้เลยว่าซอมบี้กำลังมุ่งหน้ามาทางฟาร์ม เดฟเห็นแหวนที่นิ้วของครูแคโรไลน์ เขาถึงกับเซ็งไปเลย ในขณะที่นั่งรถ เดฟพูดแต่คำหยาบคายต่อหน้าเด็กๆ จนคนขับรถเห็นสิ่งผิดปกติเลยลงรถมาดู ครูแคโรไลน์จึงคุยกับเดฟเรื่องการพูดคำหยาบต่อหน้าเด็กๆ ขณะนั้นคนขับรถถูกซอมบี้กินไปแล้ว ครูแคโรไลน์จึงเอาเสียมเสียบซอมบี้ไว้ แล้ววิ่งกลับมาที่รถและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ร้องเพลงกับเด็กๆต่อ พอขับรถมาที่ฟาร์มซอมบี้ได้เต็มไปหมดแคโรไลน์จึงบอกว่าคนพวกนี้เป็นนักแสดงไม่ต้องกลัวนะตอนนี้เรากำลังเล่นเกมวิ่งไล่จับกันอยู่เราต้องอย่าให้พวกนั้นจับเราได้นะแคโรไลน์พาเด็กๆเดินต่อแถวไปหลบที่ร้านขายของซึ่งที่นั่นพวกเขาได้พบกับเท็ดดี้ที่กำลังหลบอยู่เท็ดดี้ก็ไล่ให้พวกเขาไปที่อื่นแคโรไลน์ให้เด็กๆมุดช่องรูหนอนเข้าไปหลบข้างในเดฟได้ปีนหลังคาและเข้าไปในร้านเดฟและเท็ดดี้ได้ต่อสู้กันต่างคนต่างไม่ยอมจนเดฟต้องบีบหำเท็ดดี้และสามารถจัดการเท็ดดี้ได้ พวกเด็กๆสามารถเข้ามาหลบข้างในได้สำเร็จเด็กๆถามว่าเราจะตายไหมคะแคโรไลน์ก็บอกว่าเราไม่ตายหรอกจ้ามันเป็นเกมครูมีหน้าที่ปกป้องพวกเราเท็ดดี้ก็พูดแต่คำหยาบจนครูแคโรไลน์ลากเท็ดดี้ไปคุยเขาบอกว่าหน้าที่ของเธอคือการทำให้เด็กๆปลอดภัยส่วนเดฟก็เอาขนมมาให้เด็กๆกิน แต่ขนมนั่นมีส่วนผสมของนมวัวซึ่งเป็นของที่ฟิลิปแพ้เดฟพยายามที่จะฉีดยาแก้แพ้ให้กับหลานชายเขาก็รนจนทำให้เข็มฉีดยาฉีดใส่มือตัวเองแต่มันมีสำรองอยู่อีกอันซึ่งอยู่ในกระเป๋าในรถแคโรไลน์จึงออกไปเอายาให้ฟิลิปข้างนอกนั้นเต็มไปด้วยซอมบี้เขาจัดการซอมบี้และกลับมาด้วยสภาพที่เต็มไปด้วยเลือดแคโรไลน์บอกกับเด็กๆว่าไม่ต้องตกใจนะมันคือแยมสตรอเบอรี่ เฮตตี้ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์เขารีบปีนขึ้นไปบนหลังคาจนตกลงมาข้างล่างเดฟจึงรีบออกไปดึงเขาขึ้นมาบนหลังคาและได้ปรับความเข้าใจกันตอนนี้เท็ดดี้เอาแต่ตัดพ้อว่าเขาคือคนที่แย่ทางฝ่ายทหารได้วางแผนให้จัดการกับซอมบี้ที่ร้านขายของโดยทิ้งระเบิดลงไปที่นั่นซึ่งมันก็คือที่อยู่ของเด็กๆนั่นเองครูแคโรไลน์ได้ร้องเพลงกล่อมพวกเด็กๆให้นอนหลับเดฟขอโทษแคโรไลน์ที่พูดแต่คำหยาบตัวเขาเองเกลียดพ่อของเขาที่ทิ้งเขาไปในตอนเด็กๆทำให้แม่ของเขาเป็นบ้า เดฟถูกเลี้ยงดูโดยพี่สาว แคโรไลน์ก็บอกอีกว่าตัวเธอได้เลิกกับสามีนานแล้วที่เห็นใส่แหวนนี่ก็เพราะว่าต้องการไม่ให้พ่อของเด็กๆเข้ามาจีบได้ ในคืนนี้เดฟจึงอาสาที่จะเฝ้ายามเองในวันรุ่งขึ้นเดฟมีแผนที่จะออกจากฟาร์มแห่งนี้โดยการขับรถแทรกเตอร์ออกไป แต่เท็ดดี้เสนอให้ใช้รถบ้านของเขาเพราะกุญแจอยู่กับเขาและตอนนี้เด็กๆเริ่มหิวแล้วบางคนก็บอกว่าหนูไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วเด็กบางคนก็อยากจะตีกอล์ฟ เดฟจึงสร้างความสนใจโดยการดีดอะคูเลเล่พร้อมกับร้องเพลงให้เด็กๆฟัง เดฟและเท็ดดี้ได้เริ่มทำตามแผนเดฟจะเป็นคนไปล่อซอมบี้ให้และให้เท็ดดี้ไปเอารถมา แต่พอเท็ดดี้ขึ้นรถได้เขากลับไม่ยอมเปิดประตูให้เดฟและภายในรถมีซอมบี้อยู่เท็ดดี้จึงถูกซอมบี้กิน เดฟจึงหนีขึ้นไปบนหลังคารถบ้าน เมื่อโทรศัพท์ของเดฟดังขึ้น เดฟก็รับอย่างรวดเร็ว เขาได้กล่าวขอบคุณพี่สาวของเขา เรื่องที่พี่สาวดูแลเขามาตั้งแต่เด็ก ในตอนนี้เด็กอ้วนก็เริ่มร้องโวยวาย อยากจะไปตีกอล์ฟให้ได้ จะไปตีกอล์ฟ จะไปตีกอล์ฟ แคโรไลน์ก็พยายามให้อ้วนเงียบ จังหวะนั้นเบธเข้ามาบอกว่าฟิลิกหายไปแล้ว ฟิลิกสวมชุดดาร์ธเวเดอร์แล้ววิ่งไปเอารถแทรกเตอร์มาช่วยน้าของเขา ในขณะนั้นร้านขายของซอมบี้ก็มาเยอะขึ้นเยอะขึ้น จนประตูกำลังจะพัง เดฟขับรถแทรกเตอร์พังร้านเข้ามาช่วยเด็กๆ ขณะขับรถออกไปจากฟาร์ม แคโรไลน์ก็ให้เด็กอ้วนที่อยากจะตีกอล์ฟตีซอมบี้แทน ซอมบี้ก็เดินตามรถแทรกเตอร์ไปตามถนน พอพวกเด็กๆทำอะไรซอมบี้ก็ทำตามไปหมดซะทุกอย่าง เด็กๆปรบมือ ซอมบี้ก็ปรบมือ เด็กๆร้องเพลง ซอมบี้ก็ร้องเพลง จนพวกเขาขับรถมาพบกับกองกำลังทหาร จากนั้นพวกทหารก็ทำการกำจัดซอมบี้โดยการระดมยิง และในตอนนี้ทุกคนปลอดภัยแล้ว และพวกเขาก็โดนจับไปกักตัว เพราะพวกเด็กๆอาจจะติดเชื้อก็ได้ ต่อมานายพลทหารก็ได้เล่าให้พวกพ่อแม่เด็กๆฟังว่าสถานการณ์มันจะเลวร้ายกว่านี้ หากไม่มีคุณครูแคโรไลน์และคุณเดฟช่วยเด็กๆเอาไว้ และพาไปดูที่ห้องกักตัว พบว่าเด็กๆมีความสุขสนุกสนานอยู่กับแคโรไลน์และเดฟ และนี่คือเรื่องราวของ Little Monster